แค่เขาเป็น Exclusive ได้เนี่ยผมบอกเลยโอ้โหคนเก่งมาก เพราะอย่าลืมว่าการจากสมัครเป็น Bronze Star และขึ้นมาเป็น Exclusive ได้เนี่ยคุณเอกมลเราคิดว่าเขามีภูมิแค่ไหน
อืมอืม
แล้วคนเหล่านี้นะผมยอมเคารพเขาเลยบางทีเขาเก่งกว่าผมอีกนะมีวิธีการ
อืม
ดังนั้นเรื่องการที่ดูตำแหน่งใหญ่เนี่ยผมไม่ได้ดูอะไรมากหรอกเพียงแต่โทรศัพท์ยกหูกันคุยกันเป็นไงมั่งเขาก็เล่าความสารทุกข์สุขดิบให้ฟังก็ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเงี้ยแล้วก็โอเค มีเพียงแต่เราคิดเพียงแต่ให้แนวคิดว่าถ้ามีอะไรที่อยากจะให้ลงไปช่วยก็บอกแล้วกันนะ
อืม อืม
ไม่ทอดทิ้งกันคนเราห่วงกันนะแล้วก็มีอะไรก็ นึกถึงภาพเดิมๆตลอดที่เราลำบากมาด้วยกันเนี่ยกว่าจะถึงวันเนี้ย
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจตรงนี้เราต้องพยายามสร้างสายสัมพันธ์แล้วก็ให้ความผูกพันกันไว้
อืม
จริงๆเนี่ยคุณเอกมลนะเพราะว่าคนที่มีตำแหน่งสูงขึ้นเราไม่ต้องเหนื่อยนะเพราะบางทีเนี่ยผมมองแล้วว่าโอ้เขาเก่งจริง ชื่นชมเขา
อืม
เหมือนยังลุงเนี่ยตอนที่มาทำตอนนั้นนะพอทำโอ้คิดไม่คิดชีวิตแต่คิดว่าถึงวันนี้เสร็จ มันมีความรู้สึกว่า ความอดทนเท่านั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกเราไม่ได้เก่งเราใช้ความอดทนนะความอดทนมันสอนให้เราเนี่ยฉลาดขึ้น
อืม
อย่าท้อถอยกับมันความอดทนมันทำให้เราเกิดทักษะได้ประสบการณ์ได้วิธีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเทคนิคการทำงานจะมีเยอะหมด
อืม
กับคนที่ไม่ทำงานมีแต่ปัญหานั้นเนี่ยมันไม่มีอะไร มันจะรอพวกนี้เดี๋ยวมากก็จะรอ เขาจะรอโชคชะตา
อืม
นะชีวิตลุงกับป้าไม่รอโชคชะตาหรอก เดินเข้าหาโชคชะตา
อืม
นะถ้าเรามัวไปนั่งรอมันไม่มีวันนี้หรอก
อืม อืมอืม ลุงกำลังบอกว่าคนที่มันไม่สำเร็จนี่จริงๆแล้วมันคือคนที่ไปทุกข์กับความลำบากใช่ไหม
ดังนั้น ถูกต้อง มันมีแต่ปัญหาแต่ให้ทิ้งไปเลยนะผมไม่เอานะผมไม่คบเลย
อืม
เจอแต่ปัญหาเงี้ยเอาไว้ก่อน หมดปัญหาเมื่อไหร่แล้วมาคุยกันเพราะปัญหามันอยู่ที่ความคิดไงไม่ได้อยู่ที่ใครไปสร้างมันอยู่ที่สร้างเองทางจิตใจเราเอง
อืม
ถ้าเอาทิ้งหมดโอ้ยคุณเอกมลผมมาทำงานครั้งแรกปัญหาก็เยอะลองคิดรู้จักน้องบีไหมล่ะนั่นก็พูดไม่ได้ผมก็ห่วงเขาอีกอ่ะแล้วจะทำยังไงดี
อืม
ไหนภาระอะไรเยอะแยะหมดเราต้องรู้จักวางแผนให้เป็น
อืมอืม
นั้นอย่าไปข้ออ้างคือสรุปอย่าเอาเป็นข้ออ้างไงปัญหาส่วนใหญ่มาเป็นข้ออ้างแล้วเรียนลูกเรียนนะให้ลูกเรียนจบก่อนให้พ่อแม่นี่ดูแลอะไรเยอะแยะหมดพ่อแม่ป่วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอกอยู่ตรงไหนเพราะงานตัวนี้มันอยู่ที่ไหนก็ทำได้
ครับ อืม
ใช่ไหม อยู่ที่ไหนก็ทำได้คุณหันไปเจอคนคุณทำงานได้แล้ว
อืม
ให้มีคนอยู่หน้าเราทำงานได้แล้ว ไม่ต้องไปหาคนหรอก
อืม อืม
เพียงแต่มีรอยยิ้มให้เขาเนี่ยพอเขายิ้มกับเราเราก็เป็นงานได้แล้วใช่ไหม
อืม ลุง
เนี่ยวิธี
เล่าให้ฟังเพิ่มอีกนิดสิช่วงเนี้ยมันก็อย่างว่านะคือลงภาคสนามมันก็ไม่เหมือนแต่ก่อนละมันเปลี่ยนไปหมดละ ลุงเองก็ไม่น่าเชื่ออย่างหนึ่งว่าใครจะคิดว่าลุงยุทธกับป้าสำอางก็มีไปแตะออนไลน์กับเขาด้วยอ่ะ
ใช่ <chuckles> ตอนนี้มันต้องพัฒ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ออนไลน์ที่ลุงกำลังผมเห็นนะผมแอบเห็นด้วยลุงกับป้าผมเห็นส่งไลน์ให้คนด้วยนะแล้วก็คุยกับลูกค้า
ใช่
สิ่งที่ลุงทำวันนี้ ลุงทำอะไรกับมันบ้างอะออนไลน์ครับลุง เอกเชื่อว่าลุงไม่ได้ร้านเก่งมากหรอกแต่ว่าเราทำอะไรกับมันบ้างอะลุงที่ตอนนี้ทำอยู่กับไอออนไลน์ของกิฟฟารีนเนี่ยที่ทำได้เนี่ย
ออนไลน์ คือก็ให้ลูกเข้ามาช่วยเดี๋ยวเป็นเมนให้ไงว่าทำยังไงไงแล้วก็เราก็มีหน้าที่พอ ตอบบ้างนะตอบแล้วก็แพ็คของส่งของนี่คืองานที่ลุงทำมาแล้วก็ ลูกเนี่ยนะเราจะบอกผู้นำคนไหนนะเรียกเอามาคุยให้แล้วสอนผู้นำข้างล่างให้เขาเก่งเรื่องออนไลน์เพราะทุกคนเรียนรู้ได้หมดบางคนไม่เก่งเขาไปหาอาจารย์ทอมก็มาสอนอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะ ให้หาความรู้ตามห้องประชุมเดี๋ยวนี้ป้าเก่งยิ่งทำรูปเก่งมากป้าเนี่ยทำเก่งกับลุงนะ
ทำรูปเลย อืม
ป้าทำรูปเก่งมากแล้วส่งเวลาโปรโมทเนี่ย ป้าก็จะใช้รูปทำบางทีลูกส่วนใหญ่ลูกจะเป็นครูเป็นแบ็คให้
อืม อืม
แต่เราเหมือนทุกคนที่ว่าบางทีไม่รู้ต้องหาคนเก่งนะให้ช่วยกัน
เราไม่ อืม อืม คือเราไม่เก่งแต่เรามีคนเก่งคอยช่วยเรามันก็
มีคนเก่ง
ทำได้
ใช่ใช่
ขออย่าง เราทำไปกับมันด้วยแล้วไปกับมันให้สนุกกับมันไปด้วย
ทำ ไปกับมันด้วยแล้วทำด้วยดูด้วยแล้วเป็นยังไงแล้วก็เรียนรู้ไปด้วย เนี่ยมันเป็นงานที่จริงๆไม่ยากถ้าเราจะใฝ่หามันนะมันก็อย่าเป็นข้ออ้างนั่นแหละ
อืม อืม
บ้านลุงเดียวทีเอาดิเอาผู้นำคนไหนอยากนั่นถ้าลูกผมว่างเอามาประชุมมารวมตัวกัน5 คน 6 คน ก็สอนกันเนี่ยเป็นทีมไปบางทีไป
ครับ